สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะคะนำความฝันของคนอื่นที่ท่านฝันในคืนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม มาฝากท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบอกว่านางแม่ทำต่อไปนะคะ อยากดูความฝัน นางแม่ค่ะ ชอบความฝันชอบลอตเตอรี่ จะทำและนำคลิปมาฝากท่านผู้ชม เท่าที่มีเวลาและความสามารถจะทำได้นะคะ ครอบครัวของนางแม่ค่ะ ปกติญาติญาติจะไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ หรือว่าหวยก็แทบจะไม่ซื้อเลยนะคะ มีนางแม่คนเดียวค่ะ ที่ชอบในลอตเตอรี่และมักจะซื้อหวยบ่อยมากๆเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ สิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราทำ หากว่าไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สิ่งนั้นถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ สู้ๆค่ะท่านผู้ชม นางแม่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านที่ชอบความฝัน และชอบตัวเลขนะคะ เดี๋ยวมาดูความฝันที่นำมาฝากค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าตัวเองยืนรอรถเมล์แล้วมีคนมายิงผิดตัว ท่านผู้ฝันถูกยิงหลายนัดเข้าที่ท้อง ในฝันท่านรู้สึกเจ็บจริงๆมากเลย ท่านเสียชีวิตอยู่ที่ท่ารถเมล์ จากนั้นในฝันท่านเห็นวิญญาณตัวเองออกจากร่างด้วย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่สี่เดือนสิบเอ็ด พศสองห้าสามเก้า ท่านอายุย่าง ยี่สิบเจ็ด ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่ามีน้ำท่วม คุณแม่ห่วงของในบ้าน จึงพายเรือไปเอาของ ซึ่งน้ำที่บ้านแรงมากเลย คุณแม่ถูกดูดลงไปหมุนอยู่ใต้น้ำ ในฝันท่านรีบช่วยคุณแม่ขึ้นมา แต่ว่าในฝันคุณแม่อ่อนแรงคล้ายๆกำลังจะเสียชีวิต ความจริงแล้วคุณแม่ของท่านยังสบายดี ท่านอายุ แปดสิบ ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านหลับฝันว่าไปที่วัดอะไรก็ไม่รู้ ในฝันท่านนั่งอยู่ในรถ แล้วได้ยินเขาสวดคาถาเงินล้าน ได้ยินเสียงดังทั้งรถเลย ทะเบียนรถที่ท่านนั่งในฝันคือ ส องหกสองสี่ ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันสั้นๆค่ะ ฝันว่าปลวกขึ้นบ้าน บ้านเลขที่ของท่าน แปดทับสามศูนย์หนึ่ง ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่ารถตัวเองถูกขโมยหายไป ทะเบียนของท่านที่ฝันถึงคือ เก้าสองเก้าแปด ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านหลับนอนฝันกลางวัน เห็นตัวเลขชัดมากๆเลย ตัวเลขที่ท่านเห็นสามตัวคือ เก้าเก้าห้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นหน้าคน แล้วที่แปลกมากๆเลย อยู่ที่หน้าคนนั้นมีตัวเลขสี่ตัว คือตัวเลข เก้าห้าเก้าหนึ่ง ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าได้ไปทำความสะอาดบ้านของคุณปู่ บ้านคุณปู่เลขที่ สองหก หมู่เก้า ความจริงแล้วคุณปู่เสียชีวิตแล้วเมื่อท่านอายุ เก้าสิบ ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าได้กลับไปที่บ้าน บ้านเก่าเลขที่ หนึ่งสี่ หมู่เจ็ด และในฝันท่านได้เลี้ยงหลานของท่าน ซึ่งหลานปัจจุบันโตมากแล้ว แต่ในฝันหลานกลับเป็นเด็กตัวเล็กๆ และยังเห็นคนมาที่บ้านของท่านเยอะมากเลย หลานของท่านปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นตัวเลขที่คำนวณได้หลายตัวมากเลย ตัวเลขที่ท่านเห็นในฝันคือ ศูนย์จุดแปดสี่ อีกตัวหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าสี่ และตัวเลขชุดสุดท้ายตัวเลข สองเก้า ฝันต่อมานะคะ ความฝันนี้เป็นปริศนานางแม่ชอบค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าคุณแม่ฆ่าพี่ชาย จากนั้นพี่ชายเสียชีวิตแล้ว แล้วเขาก็ตามมาเอาชีวิตของคุณแม่ ในฝันพี่ชายฆ่าคุณแม่ให้ตายอีกด้วย ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลยที่คุณแม่เสียชีวิต ความจริงแล้วคุณแม่และพี่ชายยังสบายดี คุณแม่ของท่านเกิดวันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด พศสองห้าสองสี่ ส่วนพี่ชายเกิดวันที่ สิบสี่ เดือนสิบ พศสองห้าสามแปด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านฝันเห็นตัวเลขเยอะมากเลย ตัวเลขที่ท่านเห็นชุดแรก ห้าศูนย์หนึ่ง และอีกชุดหนึ่งมีสี่ตัวคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ จากนั้นสักพักท่านมองเห็นผลลอตเตอรี่ที่ออก ในฝันท่านเห็นหกตัว แต่ว่าตัวเลขที่ท่านจำได้และมองเห็นชัดๆ คือตัวเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง นางแม่ค่ะ ช่วงนี้ไม่สามารถทำสรุปท้ายคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมได้นะคะ นางแม่ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเพื่อพิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ค่ะ นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีโชคกับความฝัน และตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ